สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี เจ็ดร้อยสี่ ต้องส่งมาตรา สามสิบเก้า กี่เดือนขึ้นไปคะถึงจะได้รับค่าคลอดบุตร สงเคราะห์บุตร แล้วได้ประมาณกี่บาทคะจากมาตรา สามสิบสาม อ่ะต่างจากมาตรา สามสิบสาม ไหมคะอ่ะตอบอันหลังก่อนนะครับ เพราะว่าง่ายนะครับ ไม่ต่างจากมาตรา สามสิบสาม ครับ สงเคราะห์บุตรกับคลอดบุตรเป็นอัตราเหมาจ่าย คุณจะมีฐานค่าจ้างเท่าไหร่ก็แล้วแต่ จ่ายเท่ากันนะครับ สงเคราะห์บุตรปัจจุบันเดือนละ แปดร้อย บาทครับ สำหรับคลอดบุตรเป็นเหมาจ่าย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สำหรับ หลักเกณฑ์เงื่อนไขที่ว่าส่งเข้าไปกี่เดือน เนื่องจาก คลอดบุตรกับสงเคราะห์บุตรเป็นคนละกรณีกัน เงื่อนไขแตกต่างกันนะครับ สงเคราะห์บุตรก่อนก็แล้วกันนะครับ สงเคราะห์บุตรเนี่ย รวมสถิติกับมาตรา สามสิบสาม แล้ว ให้คุณดูณปัจจุบัน แล้วมองกลับไป สามสิบหก เดือนที่ผ่านมาครับ สามสิบหก เดือนที่ผ่านมา มีการนำส่งเข้าไปถึง สิบสอง เดือนหรือไม่ หมายความว่ารวมการนำส่งของมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า ที่คุณเป็นอยู่ณปัจจุบันนะครับ รวมกันแล้วใน สามสิบหก เดือนถึง สิบสอง เดือนไหม ถ้าถึงคุณใช้สิทธิ์ได้ ถ้ายังไม่ถึงต้องสะสมสถิติให้มีการนำส่ง สิบสอง เดือนใน สามสิบหก เดือนก่อนนะครับ นี่คือสงเคราะห์บุตรครับ สำหรับคลอดบุตรครับ มองจากปัจจุบันย้อนกลับไป สิบห้า เดือนที่ผ่านมาครับ มีการนำส่งเข้าไปถึง ห้า เดือนหรือไม่ ถ้ามีการนำส่งถึง ห้า เดือนแล้วคลอดบุตรพอดี เบิกค่าคลอดได้ครับ อ่ะสรุปนะครับ สงเคราะห์บุตร มีการนำส่ง สิบสอง เดือนใน สามสิบหก เดือนครับ คลอดบุตรมีการนำส่ง ห้า เดือนภายใน สิบห้า เดือน ส่วนจำนวนเงินที่ได้รับนั้นไม่แตกต่างจากผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับ สำหรับใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ตอนนี้ไม่สามารถตั้งได้แล้วนะครับ คุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์ในคลิปต่างๆได้ถ้าผมเจอคำถามที่น่าสนใจและไม่ซ้ำจากที่เคยมีคนถามเข้ามาก็จะหยิบเข้ามาตอบนะครับ ช่วงนี้จะเป็นการเคลียร์คำถามที่ค้างเอาไว้ประมาณ สี่ เดือน แล้วก็เลือกมาเฉพาะที่ไม่ซ้ำมาตอบจากพื้นที่ตั้งคำถามนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ครับ แล้วพบกันใน อี พี ถัดไป สวัสดีครับ